สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือสสอค สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์เอื้ออาทรและห่วงใย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกสสอค และสมาชิกสหกรณ์ ออมทรัพย์ที่เคารพรักทุกท่าน ผม รองศาสตราจารย์ดร.ชาญวิทย์เทียมบุญประเสริฐ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งปัจจุบัน สหกรณ์ของเรามีสมาชิกและก็มีสาขาทั้งหมด 6 แห่ง คือที่ประสานมิตรกับองครักษ์นี่ถือเป็น1แห่ง และมีที่มหาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยสารคาม มหาสารคาม มหาวิทยาลัยทักษิณ และ น้องใหม่คือมหาลัยพะเยา ทั้งหมดนี้ 6 แห่งรวมกันเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสมาชิกสสอคครับ ผมอยากจะเรียนให้ท่านสมาชิกรับทราบ2ส่วน ส่วนแรกก็คือใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ท่านสามารถสมัครได้เลยนะครับที่สหกรณ์ของท่าน ปัจจุบันเรามีศูนย์ทั้งหมด 129 ศูนย์ ถ้าสหกรณ์ของท่านไม่ได้เป็นสมาชิก ท่านก็สมัครโดยตรงกับสหกรณ์สำนักงานใหญ่ก็ได้ ปัจจุบันเรามีเงินที่เราจะเรียกเก็บ ต้องเรียกว่า กิจกรรมเนี้ย สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยนะครับ เป็นงานบุญครับ งานกุศล ช่วยเหลือคนตาย แบ่งเบาภาระสมาชิก ฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเราจะเรียกเก็บ ตามที่เท่าที่เป็นจริงที่สมาชิกเสียชีวิตนะครับเราจะเก็บล่วงหน้า 4,800 บาท แต่แต่ละปีนี้ไม่เคยพอครับ ตั้งแต่ปี 2557 มาเนี่ย ไม่พอครับ พอไม่พอเราจะเรียกเก็บปลายปีอีกเท่าที่จำนวนที่จะต้องจ่ายจริง โดยปกติแล้วกฎหมายเขาให้เราเนี่ยเก็บสมาชิกตั้งแต่ 10,000 คนเนี่ยเก็บได้ถึง 20 บาท แต่เราเก็บประมาณศพละ 2 บาทฉะนั้นปีอย่างปี 62 เนี่ยเรา จะมีสมาชิกเราเสียชีวิต 2,500 กว่า 63 นี่ 2,600 กว่า ปี 64 เหลือเวลาอีก 2 เดือนเนี่ยคาดว่า จะเกือบถึง 2,800 คน ท่านลองคิดดูนะครับ เราเก็บเงินล่วงหน้า 4,800 บาท เท่ากับว่ามีสมาชิกเสียชีวิตปีละ 2,400 คนเนี่ย ก็จะไม่ต้องเรียกเก็บ เพราะศพละ 2 บาทเป็น 4,800 แต่ความเป็นจริงนั้น สมาชิกเสียชีวิตมากกว่า 2,400 คนทุกปีครับ ยิ่งปีนี้เสียชีวิตมากเพราะว่ามีโควิดระบาด อันเราจำเป็นต้องเก็บเพิ่มปลายปี ซึ่งปีนี้เราคำนวณไว้แล้วคาดการณ์ไว้แล้วว่าจะเก็บท่านสมาชิกเพิ่มอีก700 บาทเป็น 5,500 จากเก็บไปก่อนแล้วล่วงหน้า 4,800 กับอีก700 เป็น 5,500 บาท แต่ความจริงแล้ว มีสมาชิกเสียชีวิตเนี่ย มากกว่า 2,400 มากกว่าอาจจะถึง 2,800 ซึ่งจะต้องเป็นเงินประมาณ 5,600 บาท แต่เราเก็บสมาชิกเพิ่ม 700 รวมเป็น 5,500 ส่วนที่เหลือนั้นสมาคมจะใช้เงินกองทุนครับ แต่เนื่องจากว่ากองทุนเนี่ยเราใช้ช่วยทุกปีทุกปีเนี่ย เงินกองทุนก็จะหมดไป แต่เรามีเงินอีกส่วนหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้เก็บสมาชิก เรียกว่าเงินค้างจ่ายเนี่ยใครที่เป็นสมาชิกตั้งแต่ปี 2557 เนี่ย ท่านจะทราบว่าเราเก็บเงินล่วงหน้า 2557 เก็บ 4,700 มั้งฮะและ 2558 จะเก็บ 4,800 มาตลอด 4,800 แต่แต่ละปีไม่เคยพอครับและเราก็ไม่ได้เรียกเก็บ จากสมาชิกครับเพราะเราเห็นใจสมาชิกว่าตอนนั้นเศรษฐกิจเข้าขั้นลำบากเราเลยใช้เงินกองทุนจ่ายไปก่อน นะจนกระทั่งเงินกองทุนร่อยหรอลงจะหมดแล้วในปีนี้เราเลยมีความจำเป็นต้องเรียกเก็บเงินที่ค้างจ่าย 5 ปีเนี่ย ทั้งหมด 1,526 บาทแต่สมาชิกบางท่านอาจจะจ่ายไม่ถึงครับเพราะว่าถ้าเป็นสมาชิกปี 58 ก็ได้ลดลงไป 59 ลดลงไป 60 61 ก็ลดลงไปแต่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องเรียกเก็บเพราะว่าเงินกองทุนเราหมดแล้ว อันก็เลยเรียนให้สมาชิกทราบนะครับ สมาชิกท่านใดที่เป็นครูเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วท่านยังไม่ได้เป็นสมาชิกสสอคนะครับ ผมเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมนี้โดยเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยครับ มาช่วยกันทำบุญครับนะเราช่วยเหลือ คนที่เสียชีวิตไม่ให้เดือดร้อนมากโดยการเก็บแค่ผู้เสียชีวิตท่านละ2 บาท 2 บาทนะครับท่านจะได้เงินสงเคราะห์ญาติพี่น้องจะได้เงินสงเคราะห์ 600,000 บาท ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือสสอค สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์เอื้ออาทรและห่วงใย